สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็พาท่านผู้ชมมาพบอีกต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีความสวย ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นๆ นี่คือ นี่ต้นดอกออกพรรษานะ สีเหลืองสวยงาม อันนี้นี่ต้นของเขาตัวนี้ก็กำลังจะออกดอก จริงๆต้นดอกออกพรรษานี่ก็มีหลายสีเนาะแต่ที่สวยก็คือสีเหลืองนี่ก็สวยนะ เป็นสีแห่งความ อะไรล่ะ สีธรรมะ สีเหลืองเพิ่นว่านะ <laughs> เวลาออกมานี่โห คนที่เขาเลี้ยงเป็นล่ำเป็นสันนี่เอาไปขายนะ ในวันพระเขาก็จะไปถวายพระ สีเหลืองนี่เนาะสวยงามเป็นช่อเลยทีเดียวเชียวแหละ เขาเรียกว่าต้นดอกในช่วงออกพรรษานี่ต้นนี้จะออกดอก นะ นี่เห็นไหมแทงช่อดอกออกมาสวยงามเลยทีเดียวเชียวแหละ สำหรับนักสะสมต้นไม้สวยงามนี้ไม่ควรพลาดนะ